เวลาไม่มีงานทำจะทำอะไรบ้าง
ถ้าช่วงนี้ก็ ส่วนใหญ่ชีวิตช่วงนี้ผมก็จะมีแต่อาซาครับ
<laughs> อยากเป็นอาซาจัง他说最最近没有工作的时候，生活里面都是阿扎。我说好想变成阿扎。
ครับเพราะว่าอยู่ห้องเราก็จะเจอหน้าอาซาแล้วก็เล่นกับอาซาเลี้ยงอาซาทั้งวัน
อืมเขาไม่เบื่อกราฟหรอคะ
ก็เบื่อนะครับบางทีแบบ ผมเอาจริงๆผมผมกลัวอาซาเบื่อมากเลยเพราะว่าบางทีแบบเราทำงาน
อืม
ทำงานแบบ เหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบบางทีเรากลับไปอย่างเงี้ยเราก็ ลูบเขาลูบเล่นกับเขาแต่ว่ารู้สึกความรู้สึกจริงๆผมก็คือรู้ว่าน้องเขาว่าอยากวิ่งเล่นอยากไล่จับอะไรพวกนี้แต่คือแบบบางทีเราก็ไม่ไหวแล้วใช่ครับ
อ๋อ เพลียใช่ไหม 嗯ค่ะ他说他其实很担心阿扎会觉得很无聊，因为他有些时候回去已经很累了，但是阿扎的话其实是很想和他玩，可他已经没有那个力气了，但是啊他就觉得很对不起阿扎吧。嗯
ใช่ เราก็จะเปลี่ยนเป็นการแบบพยายามลูบหรือพยายามอุ้มน้องกอดน้องอะไรอย่างนี้แทนเกาให้น้อง
เออแล้วจะ อุ้มน้องนอนไหมคะ
บางบางครั้งครับต้องต้องดูอารมณ์เขาด้วยเพราะว่าบางทีแบบถ้าน้องแบบอยากเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราอุ้มขึ้นมาน้องเขาจะอยู่แป๊บนึงแล้วเขาจะดิ้นแบบเหมือนจะลงวิ่งไปเล่นต่อแต่ถ้าเกิดสมมติอยู่ในช่วงเวลาที่น้องเขากำลังแบบอ้อนเราอะไรอย่างเงี้ยครับแบบมาไถมานอนด้วยมาร้องอะไรให้ฟังเราอุ้มเงี้ยน้องเขาจะอยู่อย่างนั้นแล้ว
อืม อ่า 啊哈，他说如这个抱着阿萨睡觉的话呢，这个要看啊，就是看这个猫愿不愿意，如果不愿意就跑了，如果愿意的话还是可以抱一会儿的。啊，那你觉得他自己是猫还是狗啊？รู้สึกว่าตัวเองเหมือนแมวมากกว่าหรือว่าหมามากกว่า
เพราะว่าผมเหมือนแมวครับ
อ๋อ他是猫
เพราะเพราะใช่ครับเรื่องนอนครับผมเพราะว่า
哦，喜欢睡觉。
เท่าที่ผมได้เห็นแบบอาซามาตั้งแต่แรกๆเลยอาซากิจกรรมที่ทำเยอะที่สุดก็คือการนอนครับ
<laughs> 嗯，ใช่อาซา最做的最多的就是睡觉，然后
ใช่ครับพอตื่นขึ้นมาน้องก็จะ ถ้านอนอิ่มๆน้องก็จะเล่นจะดีดแบบวิ่ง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 เหนื่อยเสร็จปุ๊บกินกินเสร็จปุ๊บเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปนอนต่อ
嗯，哦，他说的玩的最多就是一直跑跑跑跑，然后累了就去吃饭，然后就去睡觉。OK，
ใช่
อ่ะอันนี้มีแต่คนบอกว่าพูดถึงอาซาก็ไม่อยู่เลยนะ
อ๋อใช่ครับช่วงช่วงนี้ค่อนข้างไม่ช่วงนี้แหละครับก็สักพักหนึ่งแล้วเราก็จะติดอาซานิดนึง
<laughs> 说到阿萨就说很多。<laughs> 嗯。